อ้าวมาถ่ายอีกรอบนึงอ่ะคนนี้ปั๊มเชลนะคะบ่ค่อยเว้าดอกค่ะพี่น้องว่าสิพาเขาไปหาหมออยู่ว่าขนเพิ่นโลนนี่ค่ะ ปั๊มเชลปั๊มเชลมีตาข้างเดียวค่ะ อันนี้เก็บเข้ามานะคะ จากปั๊ม นี่ค่ะบ่ค่อยเว้าดอกค่ะหลบอยู่ในใต้โต๊ะแม่นี่แหละนี่ใต้โต๊ะทำงานแม่ คนนี้ชื่อปั๊มเชล มามาดูคนต่อไปค่ะ คนนี้ชื่ออะไร คนนี้ชื่อหนูนิน นี่ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน เห็นไหมนี่ นี่ไอ้อ้วน อ่า หนูนิน ส่วนคนนี้ พี่ยิ้ม นี่ พี่ยิ้ม เป็นผู้ชายทั้งสองคน พี่ยิ้ม แล้วก็หนูนิน หนูนินเนี่ยอ้วนเนี่ยค่ะพี่น้อง เอาเก็บมาแต่แรกๆนะตัวอ่อนๆน้อยๆปอมๆแบบนี้ดูค่ะ อ้วนค่ะบ่ ขี้อ้อน น้ำกลนมา หางบ่มีเลยค่ะ หางกุด <laughs> เอา เออมาเฟื่ออยู่น้ำขาเขานี่แหละเอาไปดูไปดูคนต่อไป เนี่ยคนนี้ไม่ให้เข้าใกล้นี่เพิ่มพูนเห็นไหมตัวน้อยๆก็มู อันนี้ตัวเล็กสุดนะคะ ชื่อเพิ่มพูนเป็นผู้หญิง ยังไม่ทำมันเลยเดี๋ยวรอให้เขา ตัวอีกนิดนึงก่อน ซูมหน่อยที่ สามสีสวยมากนะคะ ชื่อเพิ่มพูน ไปดูอีกตัวหนึ่งค่ะ อันนี้ชื่อแม่แย้ม อันนี้บ่ให้จับคือกันนี่ นี่ <laughs> อันนี้แม่แย้ม สีส้ม สีส้มคู่กับเจ้ายิ้มนะคะ เป็นพี่น้องกัน อันนี้เก็บมาแต่โรงเรียน นอนนอนส่วนอีกคนหนึ่งก็คือแม่ทองดีนะอยู่ใต้อยู่ใต้โต๊ะ แม่ทองดี แม่ทองดีค่ะ แม่ทองดีค่ะ โอ้ยมันมีแมวตัวหนึ่งมาเฟื่อโทรศัพท์ค่ะพี่น้องมึงดูค่ะมึงดูค่ะ โทรศัพท์จนตีง แม่ทองดีอ่ะแม่ทองดีหมุนตัวหมุนตัวหน่อย เนี่ยค่ะหกตัวทั้งหมด มีหกตัวนะคะ เห็นบ่ค่ะ แล้วสิมาเฟื่อ ห้อนกับมาเฟื่อ ดูค่ะดูค่ะ ไปแล้วนี่แหละ บอกว่ามันห้อนละ นี่ค่ะ นี่ก็จะดูแลเขาไปในระบบปิดเป็นระบบปิดนะคะ นี่เพิ่มพูนไม่ให้ยอมให้จับ อันนี้ไกลสุดเลยค่ะเนี่ยถือว่าไกลสุดเลยเบิ่งแม่สิลองเอากล้อง เข้าไปไกลๆแล้วสิแลนนี้บ่ โอ้ เอาดูตา ตาไม่เป็นมิตรเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเห็นลูกๆ อากาศร้อนๆก็จะ อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยแหละค่ะเนี่ยนอนละนี่ละนาด พี่ค่ะนี่ค่ะ ยังสีละค่ะ ยังสีละค่ะ <laughs> แต่ละอีกตัวหนึ่งอยู่ใส่ทางขางผุนเพิ่มพูนอยู่นี่นะคะ <laughs>